ครับ วันนี้ผมก็มีประวัติของวัดบวรมานำเสนอครับจะมีความเป็นมาอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวัดบวรนิเวศวิหารหรือวัดบวรนิเวศวิหารราชวิหารนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิด ราชวรวิหารและเป็นวัดประจำสองรัชกาลของกรุงรัตนโกสินทร์ได้แก่รัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 ตั้งอยู่ระหว่างถนนตะนาวและถนนเฟื่องนครบางลำพู กรุงเทพมหานคร เดิมชื่อ วัดใหม่ตั้งอยู่ใกล้กับวัดรังสีสุทธาวาสแต่แล้ว ก็ได้รวมเข้าเป็นวัดเดียวกันโดยกรมพระราชวังบวรามหัตถ์พลเสพในรัชกาลที่ 3 และมีการทนุบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเรื่อยมาจนถึงสมัย สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึง 4 พระองค์ คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ สมเด็จพระมหาสมณ